ถ้ามันนำไปสู่การเปลี่ยนที่มันผิดทิศผิดทางเนี่ยนะฮะที่นำไปสู่ความไม่สงบเนี่ยมันก็สร้างปัญหาต่อการฉกฉวยหรือว่าการหาประโยชน์จากโอกาสทางเศรษฐกิจซึ่งมันจะมีมากนะฮะและขณะเดียวกันมันก็มีปัจจัยที่เป็นด้านลบด้วยทางด้านเศรษฐกิจ
การเปิด AEC แม้จะเป็นการร่วมมือกันทางเศรษฐกิจ แต่มืออันแข็งแรงที่จะยื่นออกไปจับกันเป็นมัดข้าวต้ม10ชาตินั้น คือมือของรัฐบาลที่ต้องมีความมั่นคงและแข็งแรง ซึ่งมีผลสำคัญยิ่งต่อการบรรลุประชาคมอาเซียนในอีก2 ปีข้างหน้า ทีมข่าวจอโลกเศรษฐกิจรายงาน
ขอบคุณครับสำหรับทีมข่าวจอโลกเศรษฐกิจที่ชี้เห็นว่าการเป็นศูนย์กลางของประเทศไทย และการเปลี่ยนแปลงทางการเมืองที่เกิดขึ้นในอาเซียน เริ่มมีนัยสำคัญกันแล้วนะครับช่วงเย็นนี้ติดตามก็ประเทศไทยจะสูญเสียตรงนั้นหรือไม่กับวิธีคิดและยุทธศาสตร์นะครับติดตามกับเที่ยงวันทันเหตุการณ์กันต่อในช่วงหน้าครับเมื่อสสพรรคเพื่อไทยนั้นร้องศาลปกครองสูงสุดให้สิทธิ์ลงเลือกตั้งที่จะเกิดขึ้น